Clap along if you feel like a room without a roof. Clap along if you feel like happiness is the truth. Clap along if you know what happiness is to you.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการใหม่สดๆร้อนๆที่ผม จัดเลยนะครับก็คือรายการเด็กพิเศษครับครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ผมอยากจะออนไลน์ให้ท่านฟังกัน เด็กพิเศษนั้นเป็น สิ่งที่เราเองอาจจะคาดไม่ถึง ถ้าคุณเลี้ยงลูกแบบวิธีแบบชาวบ้านชาวบ้าน นอนไกวเปเอานมจุกปาก อันนี้เด็กปกติ เดี๋ยวปรับตัวได้เขาอยู่ได้นะครับแต่ถามว่าเด็กปกติจริงๆแล้วตรงนี้เด็กพิเศษเหมือนกันนะ เพราะว่าถ้าเด็กไม่พิเศษเนี่ยจะต้องค่อยๆป้อนแล้วก็ ให้การเลี้ยงดูอย่างดีนอนบนที่นอนแข็งเพื่อให้กลิ้งไปกลิ้งมาฝึกพัฒนาการได้ นี่เด็กพิเศษเหมือนกันคือพิเศษไม่ต้องทำอะไรเลยนอนห่อตัวอยู่กับเปแล้วก็จุกนมไว้ แล้วก็ต่างคนก็ต่างไป แม้แต่ผมเองตอนสมัยเด็กๆคุณแม่จะวางขวดนมเอาไว้ แล้วก็ผมก็อยู่บนเป ไม่ใช่เปที่นอนที่นอน ที่นอนแข็งแข็งฟูกเนี่ยนะ กลิ้งไปกลิ้งมากลิ้งไปกลิ้งมานะ นุ่งแพมเพิร์สบ้างไม่นุ่งบ้างแล้วแต่ แล้วก็นมกินไปกินมา เรียกว่าเรียนรู้ หัวหัวแหลมนะครับเด็กพวกนี้หัวแหลม เนี่ย ถามว่า อันนี้คือเด็กพิเศษเหมือนกัน ต้องอยู่แบบพิเศษ ก็ถามว่ารอดมาได้อย่างไรรอดมาได้ก็เพราะว่าเรามีสายตาเรามีตาที่จะมอง เรามีสมองที่จะคิด เรามีแม่ที่คอยจะสอน ถ้าแม่ไม่สอนออกคำสั่ง อยู่นี่ นมอยู่นี่ นมอยู่นี่หิวอยู่นี่หิวกินนม เด็กจะรู้ไหม เด็กไม่รู้วางไว้เฉยๆเด็กจะรู้ไหมไม่รู้เพราะฉะนั้นเด็กพิเศษกับเด็กปกติการเลี้ยงดูไม่แตกต่างกันถ้าคุณมีมาตรฐานในการเลี้ยงเด็กปกติ แล้วก็สามารถ วิเคราะห์สถานการณ์ ของคุณ แล้วก็สามารถที่จะพลิกแพลงความรู้ในการเลี้ยงลูกให้เหมาะสมกับสถานการณ์ที่เป็นอยู่จริงของคุณได้ ไม่มีอะไรเกินเลยครับไม่มีอะไรทารุณเลย บางคนบอกทิ้งลูกเอาไว้เหมือนเหมือนเหมือนผมเลี้ยงเหมือนแม่แม่ผมเลี้ยงทารุณเปล่าแม่ก็ออกคำสั่ง สอนทำคุย ปรับทุกทุกสิ่งทุกอย่าง ทำให้ลูกสามารถที่จะเรียนรู้ได้เร็วขึ้นถูกกระตุ้นทางความคิดทำให้เราต้องคิดเยอะเพื่อที่จะเอาชีวิตของเราอยู่รอดแต่ว่าคนที่กระตุ้นก็คือแม่ ถ้าเกิดว่าเราเลี้ยงแบบไม่กระตุ้นปล่อยปละละเลย ถึงเวลาก็ให้นมให้น้ำให้ยาให้ข้าวให้เล่น แต่ไม่มีรายละเอียดปลีกย่อยไม่มีความละมุนละม่อมไม่มีความอ่อนโยนให้กับลูก เราก็เล่นเขาก็เหมือนกับสุนัขตัวหนึ่งใส่เสื้อผ้าสวยๆเดินไปมาก็กระโดดให้ของเล่นไป เราก็จับขาหน้าเดิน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  แต่จริงๆแล้ว การที่เราจะเล่นกับลูกการที่เราจะเลี้ยงเด็กพิเศษหรือเด็กปกติก็ตาม การที่ให้เขาเรียนรู้จากชื่อให้เรียนรู้ให้รู้จักการตอบสนอง รู้จักคำสั่ง จะเป็นการกระตุ้นตัวแรก ที่ดีที่สุดกระตุ้นข้อแรกเลยที่ดีที่สุด จะทำให้เขาเรียนรู้สิ่งอื่นๆได้ตามมาเรื่อยๆและทำให้การเรียนรู้ต่างๆนั้น เป็นไปได้อย่างธรรมชาติที่สุด แล้วก็ถือได้ว่าเป็นหัวใจสำคัญ เพราะฉะนั้นถ้าเราเห็นลูกของเรามีปัญหา ไม่ว่าจะเป็นเด็กพิการทางสายตาเด็กพิการทางการได้ยินเด็กพิการ ทางด้านประสาทสัมผัสด้านอื่นๆหรือแม้แต่ทางด้านสมอง เรารู้เราต้องปรับเปลี่ยนหมดเพื่อกระตุ้นเซนส์หรือกระตุ้นประสาทสัมผัสด้านอื่นเพื่อมาทดแทน มาทำหน้าที่ชดเชยในสิ่งที่หายไป ยิ่งมีการสูญเสียประสาทสัมผัสด้านใดด้านหลายๆด้านมากเท่าไหร่เรายิ่งต้องรักษาประสาทสัมผัสที่เหลืออยู่เนี่ยเพิ่มศักยภาพให้มากที่สุด บางท่านใช้วิธีการนะครับพอลูกโตขึ้นมาหน่อยพอเรียนรู้อะไรได้หน่อยฝึกสมาธิ ในต่างประเทศก็มีการฝึกสมาธิเช่นกัน นี่ก็คือประสาทสัมผัสที่เรียกว่ามโนมโนก็คือใจ บางท่านมีเพลงหลายๆเพลงที่ร้องเพลงมโนเดี๋ยวผมจะเปิดให้ฟัง เพราะฉะนั้นเนี่ย บางท่านบอกว่าเอ๊ะ เราฝึกสมาธิลูก เราได้มโนก็คือจิตใจ ทำให้เขาสามารถที่จะควบคุมร่างกายของเขาเรียนรู้อะไรของเขาได้เต็มที่ นั่นคือหัวใจสำคัญการเปิดธรรมะให้ฟังผ่อนคลายบทบทธรรมะบทสวดเป็นสิ่งมหัศจรรย์ที่คนเองอาจจะไม่คิดถึงคนดีๆไม่ต้องฟังธรรมะคนดีๆไม่ต้องเข้าวัด แต่จริงๆแล้วทัศนคตินี้ถือว่าเป็นการต่อต้านความดีก็ไม่น่าจะเป็นคนดี ถ้าเราเลี้ยงลูกเพื่อให้เป็นคนดีต้องให้ลูกนั้นสอดรับแล้วก็ยอมรับความดีมีธรรมะมีคนพูดเรื่องดีๆมีการสอนที่ดีมีเหตุมีผลเราต้องทำเพราะว่าเป็นหัวใจสำคัญที่สุดนะครับอย่างเช่นตามแนวพระราชดำริก็คือเศรษฐกิจพอเพียงมีเหตุผล นะ รู้จักประมาณตนนะมีภูมิคุ้มกัน เนี่ยเป็นหลักการจริงๆหลักการนี้ไม่ใช่แค่หลักการเศรษฐกิจพอเพียงหลักการใช้ชีวิตทั่วๆไปเลยด้วยซ้ำเป็นแก่นแท้ของการดำรงชีวิตของคนของมนุษย์แม้แต่เด็กพิเศษก็ต้องใช้เหมือนกันเหตุผล แล้วก็เอาละก็ผ่อนคลายธรรมะนะ เป็นภูมิคุ้มกันใช่ไหม แล้วก็อย่างที่บอกก็คือ รู้จักประมาณตนก็คือให้ลูกนั้นกระตุ้นพัฒนาการในส่วนที่ประสาทสัมผัสของเขาใช้งานได้ดีเท่าไหร่เราเพิ่มไปมากขึ้นเพื่อทดแทนในสิ่งที่เขาไม่มีที่เขาหายไป นี่คือหลัก
ขอมอบความรักของฉัน แด่ทุกสิ่งพลันในโลกนี้ พ่อแม่คุณครูเพื่อนมิตรไมตรี สรรพสัตว์ และเทพยดา ขอมอบความรักแด่แผ่นดิน ต้นน้ำลำธารท้องฟ้า ให้อยู่ร่วมกันเอื้อสุขพึ่งพา ขอแผ่เมตตา สิ้นทุกข์สุขเธอ ขอมอบความรักของฉัน แด่ทุกสิ่งพลันในโลกนี้ พ่อแม่คุณครูเพื่อนมิตรไมตรี สรรพสัตว์ และเทพยดา ขอมอบความรักแด่แผ่นดิน ต้นน้ำลำธารท้องฟ้า ให้อยู่ร่วมกันเอื้อสุขพึ่งพา ขอแผ่เมตตา สิ้นทุกข์สุขเธอ ขอมอบความรักแด่แผ่นดิน ต้นน้ำลำธารท้องฟ้า ให้อยู่ร่วมกันเอื้อสุขพึ่งพา ขอแผ่เมตตา สิ้นทุกข์สุขเธอ
Clap along if you feel like happiness is the truth.
Clap along if you know what happiness is to you. Clap along if you feel like.
สำหรับช่วงที่สองนะครับ รายการเด็กพิเศษก็ มีสาระน่ารู้เกี่ยวกับการนวด มาเล่าสู่กันฟัง วันนี้จะเล่าถึงการนวด นวดเริ่มต้นเนี่ยประโยชน์ของการนวดก่อนนะครับ เดี๋ยวสักพักนึงผมขอเปิดก่อนนะครับการนวดเนี่ยเป็นวิธีการที่ดีมากเลยทีเดียว เขาบอกว่า เอานะผมเปิดหาไม่เจอทั้งนั้น การนวดอาจเจอแล้วครับการนวดนวดเป็นวิธีแรกเป็นก้าวแรกเลยแหละ ก้าวแรกก้าวแรกต้องรู้จักการนวดกัน จริงๆแล้วเป็นการรู้จักสาเหตุของอาการรู้จักวิธีการบำบัดนะครับวิธีการใช้จิตวิเคราะห์นะครับ แล้วก็ดูถึงอดีตในการรักษาต่างๆในอดีตนั้นจะใช้ การแยกเด็กออกจากครอบครัวเพื่อดูอาการ แล้วก็มีวิธีการควบคุมอาหารมีวิธีการดูว่าเด็กนั้นผิดปกติด้านไหนบ้าง ซึ่งจะทำให้รู้ถึงวิธีการรักษาได้ง่ายขึ้น อะไรก็ตามที่เป็นจุดเริ่มต้นของการช่วยกระตุ้นลูกก็คือการนวด ถ้าเรารู้จักการนวดจะทำให้การไหลเวียนเลือดและก็น้ำเหลืองนั้น ทำให้ได้ดีขึ้นแล้วก็ยังช่วยผ่อนคลายความเครียดเพิ่มความยืดหยุ่นลดการเกร็ง ของกล้ามเนื้อแล้วก็ผิวหนัง สิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับทำให้การพัฒนาการด้านต่างๆดีขึ้นดังนั้นท่านวดจึงมีส่วนสำคัญมากที่สุดเรามาเจอท่าเริ่มต้นกันก่อนเลยกันท่าเริ่มต้นผมเคยผมเคยนวดนะผมเคยนวดเด็กอยู่นะอ่า นวดเด็กมาแล้วเนี่ย การนวดขาและเท้าเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีมากครับ จะมี เคล็ดลับอยู่ที่ก็คือว่าขาเนี่ยนะเป็นส่วนที่ไวต่อความรู้สึกมากที่สุด คือฝ่าเท้าของลูกการนวดฝ่าเท้าต้องระวังนิดนึงครับควรให้เด็กเหยียดเท้าออกโดยการลูบที่ด้านข้างเท้าแล้วก็นวดที่นิ้วเท้า วิธีการลูบนะครับวิธีการก็คือลูบขาของเด็กนะจากสะโพกนะจากสะโพกมาที่เท้าจากนั้นก็ใช้ นิ้วโป้งนิ้วโป้งนะครับนิ้วโป้งนี่จะสามารถเป็นการกดจุดแล้วก็นิ้วชี้เนี่ยคลึงนะครับกดแล้วนิ้วโป้งก็คลึงคลึงคลึงนะครับ นิ้วชี้ประคองเอาไว้นิ้วโป้งนั้นคลึง นะครับ ที่ฝ่าเท้า นะครับ แล้วก็ดึง นะครับนิ้วโป้งนิ้วชี้นะครับค่อยๆดึงค่อยๆคลึง จากนั้นก็ประคองขาเด็กลูบตาม ขอบตาตุ่ม นะครับเอานิ้วโป้งค่อยๆวนไปนวดไป ตามเอ็นร้อยหวายก็คือด้านหลังนะครับเอ็นร้อยหวายนี้ต้องค่อยๆนวดเพื่อให้ เอ็นร้อยหวายแข็งแรงเพื่อจะยืนได้นะครับนวดกล้ามเนื้อด้านนอกจากกระดูกหน้าแข้ง กล้ามเนื้อด้านนอกนะครับแล้วก็ลูบก็คือบริเวณ น่องนั่นเองนะครับกล้ามเนื้อน่องค่อยๆลูบ ถ้าเป็นนักกีฬาก็เอานิ้วโป้งนิ้วชี้ฝ่ามือนะนิ้วเนี่ยค่อยๆนวดนวดคลึง แล้วก็มานวดที่หน้าแข้งคนที่เป็นนักกีฬานี่จะนวดได้ง่ายเพราะว่าจะรู้ทักษะ แต่ว่าคุณแม่หรือคุณพ่อที่ไม่มีทักษะด้านนี้ เดี๋ยวผมจะหาคลิปวิดีโอเกี่ยวกับการนวดนี้มามาประกอบแล้วกันนะครับ การใช้มือข้างหนึ่งจับที่ข้อเท้าเด็กแล้วก็นวดโดยบีบกล้ามเนื้อเบาๆจากต้นขาด้านนอกมาที่ข้อเท้าจากนั้นก็สลับมือจับข้อเท้าเปลี่ยนมานวดขาด้านใน วิธีนี้ก็คือต้องทำซ้ำๆอีกข้างหนึ่งสลับไปสลับมาประโยชน์ที่ได้ก็คือเป็นการเตรียมความพร้อมในการยืนและเดินนั่นเองครับ นี่คือทักษะง่ายๆเหมือนกับนักกีฬาวิ่งทั่วๆไปเนาะเป็นเรื่องง่ายมากเลยแต่เป็นเรื่องยากมากสำหรับคนที่ไม่รู้อาจจะเป็นความรู้สึกว่าทำไปเพื่ออะไร ไม่เห็นจะมีอะไรเลยแต่จริงๆนี้ลึกซึ้งมากครับเป็นอะไรที่ลึกซึ้งจริงๆนะครับเรียกว่ากายภาพบำบัด เออเห็นไหมครับ วันนี้เราเรียนรู้ท่านี้ไปก่อนเดี๋ยววันหน้าเราเรียนรู้ท่าอื่นครับเดี๋ยวจะไม่มีเรื่องคุยกันเอาเป็นว่านะครับ ก่อนที่จะ พักรายการปิดรายการในวันนี้ไปเนี่ย ผมก็จะมีคลิปนะครับเกี่ยวข้องกับการนวดก็คือนวดนวดขานวดเท้า เอามาฝากกันนะครับ ซึ่งสามารถปรับใช้กับผู้ผู้ใหญ่ได้ด้วยประโยชน์ดีที่สุดครับถ้าคุณมีสามีอยู่นะครับ คุณไปบ้านสามีเอาลูกไปเลี้ยงกับสามี สามีเหนื่อยยกไม้ยกอะไรต่างๆเนี่ยก็นวดฝ่าเท้านวดน่องนวดอะไรให้สามีได้ล้างเอาเอาเอาน้ำล้างก่อนแล้วก็ กราบสามีสักครั้งหนึ่งแล้วก็นวดเท้าให้สามีนะครับแล้วก็ฝากให้ลูกนั้นให้พี่เลี้ยงเด็กเลี้ยงลูกไว้ นะครับแล้วก็ทำบริบัติสามี เสร็จแล้วก็ล้างไม้ล้างมือทำกับข้าวให้สามีกินแล้วก็ผัด เอาลูกมาเลี้ยงให้พี่เลี้ยงเด็กไปอาบน้ำอาบท่าทำความสะอาดนู่นนี่นั่นเสร็จก็มากินข้าวร่วมกันก็เป็นชีวิตที่มีความสุขในแต่ละวันไป เดี๋ยววันนี้เราจากลากันไปกับ คลิปเกี่ยวกับการนวดเท้าแล้วก็ฟังเพลงเพราะๆ เพื่อเป็นสิ่งดีๆให้กับเด็กพิเศษกันนะครับวันนี้จากลากันไปก่อนครับกับรายการเด็กพิเศษสวัสดีครับ
It might seem crazy what I'm about to say. Sunshine, she's here. You can take a break. I'm a hot air balloon that could go to space. With the air, like I don't care, baby, by the way. Huh. Clap along if you feel Like a room without a roof. Clap along if you feel like happiness is the truth. Clap along if you know what happiness is to you. Clap along if you feel like that's what you want to do. Here come bad news, talking this and that. Well, give me all you got and don't hold it back. Well, I should probably warn you, I'll be just fine. No offense to you, don't waste your time. Here's why. Because I'm happy. Clap along if you feel like a room without a roof. Because I'm happy. Clap along if you feel like happiness is the truth. Because I'm happy. Clap along if you know what happiness is to you. Because I'm happy. Clap along if you feel like that's what you want to do. Hey, go. Uh, bring me down, can't nothing bring me down. Your love is too high to bring me down. Can't nothing bring me down. I said, bring me down, can't nothing bring me down. Your love is too high to bring me down. Can't nothing bring me down. I said, clap along if you feel like a room without a roof.
เทของเขาเต้า เทโยเกิร์ตของเขาไว้นะคะ
Clap along if you feel like happiness is the truth. Because I'm happy. Clap along if you know
พอขายยาวปุ๊บ
what happiness is to you.
ก็แต่งให้
Because I'm happy. Clap along if you feel like that's what you want to do.
โยเกิร์ต
Because I'm happy.
ให้เต้า
Clap along if you feel like a room without a roof. Because I'm happy. Clap along
เราก็ต้อง
if you feel like happiness is the truth. Because I'm happy. Clap along if you know what happiness is to you. Because I'm happy. Clap along if you feel like that's what you want to do.
นี่
Hey, go. Uh, bring me down,
โยเกิร์ต
can't nothing
ข้าวฝอยทอง
bring me down. Your love is too high to bring me down.
ใส่ เราใส่ นมไหวเลย
Can't nothing bring me down. I said,
ยังไม่จบ
clap along if you feel like a room without a roof.
ผสมต่อ
Clap along if you feel like happiness is your truth. Because I'm happy. Clap along if you know what happiness is to you. Hey, hey, hey. Clap along if you feel like that's what you want to do. Because I'm happy. Clap along if you feel like a room without a roof. Because I'm happy.
Clap along if you feel like happiness is the truth. Because I'm happy. Clap along if you know what happiness is to you. Hey, hey. Clap along if you feel like that's what you want to do. Come on.